สวัสดีครับ นี่คือรายการ ChickenGamie มีใครรู้จักเจ้าตุ๊กตาล้มลุกญี่ปุ่นบ้าง สำหรับคนไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงปีใหม่และชอบไปวัดน่าจะเคยเห็นเจ้าตุ๊กตานี้วางอยู่เต็มแผงร้านงานเทศกาลหรือคนที่ไม่เคยไปญี่ปุ่นเลย แต่ดูการ์ตูนก็ยังรู้จักเจ้าตัวนี้ จากการ์ตูนเรื่อง Spirited Away หรือ Onmyoji หรือจากหนังเรื่อง God Will ที่เอาดารุมะมาทำเป็นตุ๊กตานำโชคสายโหด แล้วสายอาร์ตทอยเองพักนี้ก็มีคนเอามาทำเหมือนกัน ก็คือทางญี่ปุ่นเขาเก่งเรื่องดัดแปลงของทุกอย่างให้กลายเป็นของเล่น หรือขนมได้หมดทุกอย่าง ก็ไม่แปลกถ้าจะเอาตุ๊กตาดารุมะมา collab กับตัวการ์ตูนโดยส่วนใหญ่แล้ว เรามักไม่ค่อยเห็นคนสะสมตุ๊กตาดารุมะตรงๆ เพราะว่ามันคือตัวส่งผ่านทางวิญญาณ ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือมีไว้เผาแบบแบงก์กงเต็ก เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าตุ๊กตาดารุมะกันให้มากขึ้นว่าทำไมตุ๊กตาดารุมะที่เราเห็นในวัดจึงไม่มีดวงตาครับ โดยเจ้าดารุมะนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุกของชาวญี่ปุ่นที่ทำจากกระดาษวาชิ หรือกระดาษญี่ปุ่นที่คล้ายๆกระดาษสาบ้านเราแต่ว่าหนากว่า ข้างในดารุมะจะกลวงเบาแต่ตรงก้นจะหนัก ว่ากันว่าดารุมะมาจากดารุมะไดชิ ซึ่งเป็นพระภิกษุอินเดียในพุทธศตวรรษที่ห้า ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ก่อตั้งพุทธศาสนา นิกายเซนและการทำสมาธิแบบนั่งที่เรียกว่าซาเซน ผู้เพียรบำเพ็ญธรรมมายาวนานถึง เก้า ปีจนแขนขาตัวเองลีบขยับตัวไม่ได้และยังสูญเสียเปลือกตาจนทำให้ดวงตาเบิกโพลงอยู่ตลอดเวลา ต่อมาได้มีชาวนาในเมืองทาคาซากิจังหวัดกุมมะได้ทำรูปปั้นขึ้นเพื่อเป็นเครื่องรางขอพรโดยเชื่อว่าตุ๊กตาจะนำมาซึ่งผลผลิตที่ดี หลังจากนั้นวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องตุ๊กตาดารุมะขอพรเพื่อความโชคดีก็ได้แผ่ขยายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น นอกจากการบูชาเพื่อให้โชคแล้ว ยังบูชาเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจด้วย โดยเริ่มแรกตุ๊กตาดารุมะจะมีลักษณะจำลองตามตำนานพระโพธิธรรม โดยมีจีวรสีแดง มีหนวดเครา ต่อมาจึงเป็นตุ๊กตาทรงอ้วนกลม ซึ่งสื่อถึงร่างที่ไร้แขนขาของโพธิธรรมตามตำนาน แต่ก็มีความหมายแฝงไว้มากกว่านั้น เพราะเป็นลักษณะของตุ๊กตาล้มลุก ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเพียร ไม่ว่าเราจะล้มกี่ครั้งก็ควรลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ จากสุภาษิตยอดนิยมของญี่ปุ่นที่ว่าล้มเจ็ดครั้งลุกขึ้นแปดครั้ง ซึ่งคำคำนี้เป็นที่นิยมสำหรับหมู่ชาวเกษตรกรผู้นับถือตุ๊กตาดารุมะกันมาก ดารุมะนั้นยังมีความหมายที่ลึกซึ้งในตัวอยู่มากมาย เรียกได้ว่าการออกแบบทุกสัดส่วนของดารุมะแฝงความหมายอันลึกซึ้งและพิเศษจริงๆ ถ้าใครรู้จักสัตว์มงคลญี่ปุ่นก็อาจจะเรียกได้ว่าดารุมะขนสิ่งมงคลมาจัดเต็มในหน้าตาดารุมะแทบทุกสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นคิ้ววาดเป็นรูปนกกระเรียน ส่วนเคราวาดให้ดูคล้ายเต่า สัตว์ทั้งสองชนิดนี้เป็นสัตว์มงคลสื่อแทนการมีอายุยืนยาว ซึ่งแนวคิดดังกล่าวมาจากสุภาษิตญี่ปุ่นที่ว่านกกระเรียนอายุ หนึ่งพัน ปี เต่าอายุ หนึ่งหมื่น ปี ส่วนที่ท้องก็เป็นคำมงคลอีกเช่นกัน ส่วนใหญ่จะเขียนว่าโชคหรือความภาคเพียร คล้ายๆกับคำยอดฮิตที่คนญี่ปุ่นส่วนมากเวลาให้กำลังใจเพื่อน เขาก็จะชอบพูดว่ากันบารุหรือกันบาเรมัส แปลว่าสู้ๆนะ ก็น่าจะมีคนที่ชอบตัวที่เขียนว่าสู้ๆอยู่ไม่น้อยนะครับ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจตัวเองให้ทำอะไรสมปรารถนาตลอดช่วงปีใหม่ ดารุมะกับตุ๊กตาขอพร ที่สำคัญคือที่ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างก็คือตุ๊กตาดารุมะไม่มีดวงตา โดยตัวที่วางขายที่ร้านจะปล่อยตาขาวเว้นว่างไว้ เพื่อให้เราเขียนคำขอพรนั่นเอง บางทีก็จะมีการเขียนคำขอพรลงไปเลย บางทีก็เป็นวงกลมตาเอาเอง แล้วอธิษฐานคำขอของเราลงไป โดยสิ่งที่ผู้คนมักจะเขียนลงไปเป็นอักษรคันจินำโชคอย่างเช่น
こう、可能、福。
ส่วนใครที่เลือกซื้อดารุมะอาจจะเห็นดารุมะมีสีสันต่างๆกันด้วย แต่ละสีก็จะมีความหมายลึกซึ้ง นอกจากสีแดงซึ่งเป็นสีดั้งเดิมของเขาก็จะมีสีอื่นอย่างเช่น สีแดงหมายถึงโชค สิ่งมงคลการขจัดสิ่งชั่วร้ายหรือพูดผีปีศาจ สีม่วงหมายถึงชีวิตที่ยืนยาว สีขาวตัวแทนแห่งการศึกษาเล่าเรียน สีน้ำเงินความสำเร็จในหน้าที่การงานการสมัครงาน สีเหลืองหมายถึงชื่อเสียงและเงินทองบางทีก็มีการทาสีทองลงไปเลย สีชมพูความรักมิตรภาพการแต่งงาน สีเขียวหมายถึงสุขภาพ เป็นต้น ซึ่งบางทีอาจจะมีคนใช้สีอื่นมากกว่านี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบสีไหนมากที่สุด จากที่ได้เล่าไปแล้วนะครับว่าตาขาวมีไว้เขียนคำขอพรนั่นเอง เหมือนกระดาษทองขอพรบ้านเรา เมื่อเขียนแล้วก็จะนำไปเผาในที่สุด แล้วธรรมเนียมญี่ปุ่นเขาจะมีอะไรที่ละเอียดอ่อนอย่างการลงสีดวงตาเขาก็จะลงสีตาซ้ายก่อน แล้วค่อยไปลงสีตาขวา ประเพณีดั้งเดิมเขาจะเก็บดารุมะไว้กับบ้านก่อน แล้วก็พอหลังจากการทำอธิษฐานแล้วครบปีก็จะนำไปเผาที่วัดหรือที่ศาลเจ้า หรือตามงานเทศกาลที่จัดขึ้น แต่ไม่ให้เอาไปทิ้งขยะนะครับ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว คาดว่าคนไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงปีใหม่นี้จะเห็นคนแห่ไปตามวัด เพื่อไปขอพรและเห็นงานเผาดารุมะกันมากขึ้น แล้วช่วงคริสต์มาสก็จะซื้อไก่ เค เอฟ ซี แต่งานวัดเขาสงบเรียบร้อยไม่เอะอะจุดปะทะเปรี้ยงป้างเหมือนงานบูชาไอ้ไข่หรืองานวัดจีนแน่นอน บรรยากาศค่อนข้างจะจริงจังตามสไตล์คนญี่ปุ่น จากในคลิปเป็นประเพณีเผาดารุมะที่โตเกียว เราจะเห็นคนแต่งตัวเป็นเทนงูด้วยนะครับ ว่ากันว่าเทนงูเป็นร่างทรงของเทพเจ้าและสิงโต เป็นผู้ขับไล่วิญญาณชั่วร้าย โดยเทนงูก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มีการสวดประสานโดยสถานที่ที่มีการผลิตดารุมะมากที่สุดนั้นก็คือที่กุนมะเมืองทาคาซากิ อันเป็นเมืองที่ว่ากันว่าเป็นเมืองแรกที่ให้กำเนิดตุ๊กตาดารุมะ ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ